สายบันเทิงครัวน้าราม น้าราม เจ๊านี้น้ารามจะทำต้มหมี่ มีหมู หมูบด กระดูกหมู ต้มน้ำเนี่ย จะมาทำต้มหมี่ หรือว่าต้มน้ำขนมเส้น ขนมเส้นก็อย่างเงี้ย หมี่ก็อย่างเงี้ย ใส่ดอกงิ้วพร้อม ใส่ดอกงิ้วพร้อม มาตำเครื่องกั๋นแล้วครับ มีกระเทียม แล้วก็ฮากหอมป้อม อ้าว ตำหอมกับฮากหอมป้อมเรียบร้อยก็เอามาผัด เอามาผัดหื้อมันหอมๆ กระเทียม พอกระเทียมเหลืองปุ๊บก็เอาหมูลงครับ กระเทียมเริ่มเหลืองละ เอาหมูลงไปเลย คนให้เข้ากั๋น ผัดมันหอมๆ เอาป๋าฮ้าน้ารามใส่ไปหื้อหน้อยครับ ขาดบ่ได้แต่นะป๋าฮ้านะ แน่ เคี่ยวมันหอมๆ หอมน้ำต้ม หอมน้ำกระดูกหมู นี่เฮาก็ต้มน้ำไว้นี่ละ เอาละครับ เรียบร้อย อันนี้เฮาก็ตักใส่หม้อเลยครับ ตักใส่หม้อต้มไปเลย เดี๋ยวเฮาจะมาคั่วเลือดต่อ ตักนี่ออก เบาไฟกั๋น เอาละครับ เอากระดูกลงไปปุ๊บ กำนี้ก็เอาเลือดลงมาคั่ว คั่วเลือดมันหอมๆ ก้อนเลือด คั่วมันหอมๆ อันนี้คือเคล็ดลับตี้เยียะหื้อบ่หื้อก้อนเลือดมันคาวครับ แล้วเอามาคั่วมันหอมๆ นะครับ ถ้าเฮาผ่าเข้าใส่เลยเนี่ย มันจะคาว บ่ต้องไปบอกใผนะ เคล็ดลับ <laughs> อันมันจะบ่ลับ <laughs> เอาละ น้ำเริ่มเดือดละ ตักเอาน้ำนี่มาใส่ตี้เลือด ใส่เลือดตี้เฮาคั่วนะครับ เหมาะขนาด แล้วนี่เลือดมันจะบ่คาวแล้วครับ มันจะหอม เอาละ เรียบร้อย เอามาเทใส่หม้อต้มเลยก็นี่ งาน ง่ายโตครับนี่เอาละครับเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ซ่อนเอาฟองมันออก คนไปก่อน รอให้น้ำกระดูกหมูมันออกแต่ ขั้นตอนต่อไปก็เอาดอกงิ้วใส่ไปเลยครับ ใส่ดอกงิ้วด้วย ดอกงิ้วแดง นี่ ใส่นักก็ได้กินนักใส่น้อยก็ได้กินน้อย คน คน วันค่ำนี่นะ <laughs> ยาน้ำต้มมี ขนมน้ำขนมเส้นอันเดียวกันนะ ครัวน้ารามน้าราม โอ้โหเดือดดีเดือดงามบ่ล่ะ โนทอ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  ใส่ไอ้หวานพร้อมนี่ไอ้หวานนี่ ไอ้หวาน อันเขียวๆนี่นะคือไอ้หวาน <laughs> ไข่หัวมดขืนมาเฮ้ย ไข่หัวมดขืน <laughs> อ่ะควบไปนี่ ว่าช่วงที่ร้อนนี่ก็เอามีวายวายมาครับมีวายวาย มีวายวายเอามาลวก ต้มน้ำในแหมกระทะ เอาไว้ลวกมี รสน้ารามไม่ขายเด้อ ครัวน้ารามน้าราม อันนี้เคียงมันครับ หอมป้อมหอมน้อยมะนาว กระเทียมเจียว ถั่วงอก พริกป่นอยู่ไหนครับ พริกป่นอยู่ปุ๊ อยู่โต๊ะอาหารปุ๊ มีพริกป่นเนี่ย ความจริงเขาน้ำแจ้น้ำส้มสายชูแต่เขาแจ้มะนาว เพราะมะนาวมันจะมีความหอม เอา มาถั่วนะข้าวโพดต้ม อุ่นๆร้อนๆ มาแล้วครับพริกป่น พริกป่นหรือว่าพริกขั่วป่น เดี๋ยวแยะเคียงๆมัน อ่ะเปิดพอกันเนาะ โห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 เดือดปุ๊สะบุน สะบุน รอให้ดอกเงี้ยวมันสุกครับ ถ้าดอกเงี้ยวสุกปุ๊บเดี๋ยวเราก็มาเขี่ยส้มเขาใส่ มาเขี่ยส้มสุกก็สุกอะกับนี่นะ รอให้ สักจำแหลม เหมาะขนาด อ่ะ ลวกหมี่ ช่วงตี้ลวกหมี่นี่ก็ปัด เดือดเหมาะขนาดนัก มะเขือส้มลงไปเลยครับ มะเขือส้ม เหมาะขนาด เหมาะขนาด เอาละ หมี่อ่อนนุ่มเหมาะละ เอาไปน็อกน้ำเย็นครับ เอาไปน็อกน้ำเย็น เรียบร้อยครับ อันนี้เฮาก็ต้มละไว้นี่ เบาไฟหื้อหน่อย เบาไฟละไว้นี่ อัด อัด อัดอยู่นี่ อันนี้ก็เอาไปกิ๋นแม่เจ๊านี่ก่อน แบ่งไป อ่ะ เรียบร้อย ยกไปเสิร์ฟ ต้มหมี่ฝีมือน้าราม ว้าว ต้มหมี่ครับ ลมโซ่โซ่ อ้าว แม่บ้านจัดก๋าน แบ่งใส่ถ้วย เหมาะขนาด เด้อ โอ้โห มะม่วงสุกเด้อ ลำลูด ลำลูด มะม่วงเก้าบ้านนี่บ่ได้ซื้อได้หาครับ กำไรหันๆ วันนี้กิ๋นข้าวนอกบ้านเหมาะ แฮ่ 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 มะม่วงเก้าปุ้นนะ โอ้ ต๊องฟ้าวันนี้ บ่หันตะวันแล้ววันนี้นะ โต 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 พอเก้าผักขี้เหล็ก แมงบงสะหันลุ่มจุดพุด ต้มหมี่เห็นแล้วครับ น้าราม อ้าว เรียบร้อย เรียบร้อย เอาละเด้อ เอาละเด้อ ต้มหมี่ใส่น้ำเงี้ยวครับ น้ำเงี้ยว ฮ้องน้ำเงี้ยว เหมาะขนาด เหมาะขนาด โอ้ คลิปยาวแก่แล้วนี่ ว้าว อันนี้ต้มหมี่ของน้าราม แม่บ้านได้ไปอยากกิ๋นขนมเส้น จิ้มผ่อก่อนเนาะ เอาละ เอาไว้ คลิปมันยาวแล้ว เดี๋ยวมันจะส่งบ่ได้ จิ้มผ่อก่อน อื้อหือ อร่อย ไปซื้อของจะมีจี้เด้อ <laughs> ครัวน้าราม น้าราม มุมสบายๆ สไตล์น้าราม ปิดคลิปก่อนครับ ยาวแก่